สวัสดีครับ มาพบกับ ผมปลาจวบครับ วันนี้จะมาสอนแนะนำวิธีการผูกตะขอเบ็ด ตกปลานิลครับผมตกปลานิลหน้าดินนะฮะ จะมีตะกร้อนะครับ มีลูกหมุน ตะขอเบ็ด ชีนุเบอร์1ครับ คมพลิ้วแข็งแรง แล้วก็มีสาย PE ครับ ขนาด 0.3 มิลลิเมตร ครับผม 11 ปอนด์ แล้วก็จะมีสาย PE 0.60 มิลลิเมตร 45 ปอนด์ครับ100 ปอนด์ครับโทษทีครับ มารับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีตะขอ เดี๋ยวจะบอกวิธีการง่ายๆครับ สำหรับมือใหม่มือเก่าครับ ท่านที่ต้องการหาความรู้กับตกปลาครับ มาชมกันนะครับ โอเคตะขอเบ็ด หยิบมานะครับเดี๋ยวเราจะมัดตะขอก่อน <coughs> สาย PE อันนี้สายเล็กนะครับ 0.23 มิล ลักษณะนี้ สายยาวอยู่ด้านบนสายสั้นจะอยู่ด้านบนสายยาวด้านล่าง นี่ จับ พันเลยครับ สองรอบก่อนนะครับ สองรอบเสร็จเปลี่ยนมือ ไปที่มือขวา ก็หมุนในทางเดียวกัน 2 3 4ประมาณนี้ครับ แล้วก็สอดเข้ารู จะมีรูนี่ครับ รูได้นะ สอดเข้าไป จะเป็นลักษณะนี้ รูดเข้าไป นะครับ ที่ลักษณะนี้ ดึงให้แน่น ใช้คีม ดึงค่อยๆดึง ชักนิดหน่อยจึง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 ครับ นุดนุด นี่ ได้ละ ลักษณะนี้ครับ อยู่บนเนี่ยนะโอเค แล้วก็ตัด คีมตัดสาย PE ขาด ครับ ตัดเสร็จแล้วไฟแช็ก เก็บ ปมให้ฟูปุ๊บนี่ครับจะสวย โอเค วัดมานะครับ5 เซน นี่บอกให้ละเอียดเลยครับ5 เซนจับไว้5 เซนนะ นี่คือ5 เซนสายชิ่ง แล้วก็สาย มาอย่างนี้ นะครับ5 เซนแล้วก็ดึงมาอีก เลยอีกประมาณ เท่าตัว5 เซนครับเหมือนกัน เลยมาอีก เซนก็ตัด หรือจะยาวกว่านี้ก็ได้ถ้าใครถนัด <coughs> ที่5 เซนครับ ครับ จับดูครับ นี่5 เซนนะ โดยประมาณแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้5 เซนที่เหลือ ก็โค้งนี้มับ แล้วผูกตะขออีกอันหนึ่ง ใส่ลงไป แล้วก็ผูกตะขออีกอัน สองรอบแล้ว หนึ่งมือ ก็หมุนไปทางแนวเดียวกันเหมือนเดิม2 3 4 4 รอบแล้ว แล้วก็สอดเข้ารูนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ ลักษณะเดียวกันกับตะขอผูกเหมือนเดียวกันเลย ก็ดึงให้แน่น ปรับ คีม หนีบพอประมาณฮะ ก็ ดึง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  <coughs> ดึงแล้วครับโอเค รู้สึกว่าแน่นแล้วก็เอาออก ลดสาย ครับ แล้วก็ตัดออก ตัดส่วนเกินออก เหมือนเดิม โอเค ก็ปิด กันฟู่ นี่ ครับจะเป็นลักษณะนี้ ได้แล้ว ลักษณะนี้นะครับโอเคจะไปตะกร้อ นี่ ที่มีลูกหมุนเราก็เอาที่ไม่มีลูกหมุนทางไม่มีลูกหมุนครับ มับเลย ทำนี้ โอเคจุ่มมา มีรูแล้วก็เข้ารูไปเลยปึ๊บ แล้วอีกมือหนึ่งก็แปะไว้ จะเป็นลักษณะนี้ แล้วอีกมือหนึ่งก็หยิบ ตะขอเสียบเข้ารู ภาพไม่ชัดโอเคชัดแล้ว ดูนะครับเสียบเข้าไป นี่ เป็นลักษณะนี้นะครับผมโอ๊ยติดมือ <laughs> คมจัด ตะขอ ยี่ห้อนี้คมดีนะครับ ไว เหนียวหน่อยนะครับเนี่ยจะอยู่ลักษณะนี้ พอได้แล้วเราก็ฉีกออก ฉีกออกแล้วนะ ก็สอดเข้าไปใหม่ นี่ ดูนะครับดูตามมือผมนะครับ ดูช้าๆนะครับ ก็เข้ารูนี้ เพื่อความแข็งแกร่ง นี่ ข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งก็ทำอย่างเช่นเดียวกันนะครับ ครับ เข้ารู นี่ ได้แล้วถ้าได้แล้วก็ดึงนิดนึงโอเค อันนี้คือเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนมัดตะขอเบ็ดเสร็จไปแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ครับ ต่อไป ผูกสาย กับลูกหมุนอันเล็ก นะครับ สายนี้ก็ผมใช้ 0.60 มิลลิเมตร ครับ ก็มัดนี้ครับลอดห่วงเข้ามา ลอดห่วงนี้นะ ทางสั้น เสียบเข้ารูอีก จะเป็นลักษณะนี้ นี่ ครับ แล้วก็ นี่แล้วก็หมุน มือบีบไว้ นี่แล้วก็หมุน หมุนนะครับช้าๆดูนะครับผมจะทำให้ดูช้าประมาณ 4-5 รอบนะครับ แล้วก็ เสียบรูด้านล่าง เห็นรูไหมครับแล้วก็เสียบรูที่อยู่ด้านล่าง จากด้านหลังมานะ หัวก็จะโผล่ออกมาอย่างนี้ แล้วก็จะรูด อุ้ยหลุดโทษทีครับหลุด เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ ไม่มีตัดต่อครับวิดีโอผม เอาใหม่ครับใส่เหมือนเดิม ครับนี่ จะเป็นนี้ หมุน หมุน หมุนสัก5 รอบ ผมเลือกสอดเข้ารู ได้ แล้วครับ แล้วก็ออกมาอย่างนี้ใช่ไหม สอดรูแล้วออกมาอย่างนี้ ค่อยระวังใหม่นี่ ก็รูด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  จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ เหมือนเดิม ตัดปลาย ออก ก็ไฟแช็ก ปิด นี่ครับ วัดดูว่ายาวเอาขนาด 15 เซน แล้วก็ตัด 15 เซนแล้วก็ตัดเลยนะครับ ตัดได้ครับ 15 เซน ไฟแช็กปิดอีก กันฟู นี่ครับตะกร้อได้แล้ว ตะกร้อเรา ตรงที่มีลูกหมุนครับ เนี่ย แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ รอบเดียวพอ นี่ จะเป็นลักษณะนี้ ครับ แล้วก็หมุน หมุน 3 4 รอบ แล้วก็ยัดด้านหลัง ตรงรูด้านหลังมา แล้วก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับ ดูช้าๆครับ ลักษณะนี้ จะแน่นเลย โอเค ต้องดึงให้แน่นนะครับท่านผู้ชม โอเค ปลายเหมือนเดิมตัดออก ให้กุด แล้วก็ไฟลน แปะเป็นว่าอันสำเร็จนะครับ โทษทีคมจัดนี่ สำเร็จแล้วตะกร้อตกปลานิล ครับ มันจะมีโฟมนะครับ เม็ดโฟมใช้เม็ดโฟมเล็ก นี่ครับเม็ดโฟมเล็ก เสียบเม็ดโฟมก็ เสียบประมาณนี้นะครับ นี่ เม็ดโฟมจะอยู่แบบนี้ ตะขอเบ็ดจะมี2อันตะกร้อเดียว ไซส์เล็กไซส์โบ อันนี้คือคัดไซส์โบเลยนะครับ เฉพาะหมายที่มีปลานิลครับตกได้เลย ปั๊บนี่ รูปภาพสำเร็จจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ปั้นเหยื่อ แล้วทีนี้ปั้นเหยื่อหุ้มตะกร้อเสร็จแล้วก็มาแปะไว้ ติดกับตะกร้อเลยครับ ตะกร้อเลย2อัน แล้วก็โยนทิ้งไว้แล้วก็รอปลามากิน แล้วโฟมตัวนี้จะไม่ลอยนะครับผม โฟมตัวนี้จะไม่ลอยนะ ปลามันจะมาปลานิลมันจะกินติดกับพื้น มันจะมาดูด เข้าไปเลยติดปากมันพ่นออก มันสลัดมันก็จะดึงอันนี้เราไปเราก็วัดเอาครับ แค่นี้แหละครับผม ตะกร้อตกปลานิล จากช่องผมปลาจวบ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับผม ใช้ได้ผลจริงๆครับผมใช้ประจำครับ จะมีคลิปอีกหลายคลิปย้อนไปดูนะฮะผมได้ปลานิลตัวใหญ่ๆครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับติดตามคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ